หยังอันนี้โอ้ มีเบอร์โทรอีกได้แกมโชคแกมลาภจักนี่บ่ทาเอ้ยผู้
เด้อเบิ่งเบิ่งนอนเรือนนอนซานนอนม่วนบ่อีหล่ะฮอดยามหนาวแล้วนี่
ม่วน
ม่วน
อุ่นบ่
อุ่น
บ่บ่ได้ก่อยบ่สมอยอยู่บ่ติ
อืม
โดย
เออดีแล้วดีแล้วเนาะ
ทางอันนั้นกับพี่ล่ะ
โอ้ยเอาใหม่โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่น่าฮักกันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็พ้อๆกันกับสาวมุกก็อยู่ที่บ้านดงหมากแงวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เข้ามาหาหลายคนหลายคนมื้อนี้และก็มื้อนี้เนาะทางสาวมุกดาก็ได้เอาของฝากของต้อนคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ทางน้องแก้วเพิ่นเนาะ การเรื่องอ่าที่ว่าอัปคลิปลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีหลายผู้หลายคนอยู่ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาลืมน้องแก้วเด้อบ่ว่าซั่นเนาะคือบ่ไปหาน้องแก้วแน่ว่าซั่นอ่ะก็ยังบ่เคยลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะต่างแต่ว่าอ่าเบิ่งหน้าเวียกเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าไปทางใดมาทางใดเนาะโดยก็คือเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่แต่ว่าโดนๆมาเทื่อเนาะพอทางเฮาก็อ่าเวียกงานทางนี้ก็อยากเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางลุงหมอเนาะเพิ่นก็ได้ฝากข้าวต้มขนมเล็กๆน้อยๆเนาะหรือว่าอ่าคือเก่าคือเดิมที่ว่าเพิ่นเคยให้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาให้ทางน้องแก้วเพิ่นตั้งแต่เพิ่นฝากมาให้สาวมุกดาพู้นแหละก็ยังบ่มีเวลาเอามาให้เพิ่นจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสอ่ะเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องแก้วเพิ่นเอาบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปโอ้ไปลมกับทางอ่าน้องแก้วเพิ่นก่อนเนาะหลังจากที่ว่าเฮามากับเพิ่นแหละล่าสุดตั้งแต่เอาลาวเมื่อค้นข้าวเนาะหรือว่าเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวไปโอ้ไปลมกันก่อนเดี๋ยวนี้หาน้องเพิ่นเป็นจั่งใดสบายดีบ่เนาะโดยโอ้อะทางบ่าวทาเพิ่นสบายดีเด้อบ่าวทา
โอ้ยสำบายด
สบายดีเนาะ
ี
มานำกันคือเก่าติดเอาติดบ่แม่นเอามานำกันคือเก่าเนาะติดกันเก็บแล้ว <laughs> เด้ออ้าวสบายดีทั้งสาวนวลเด้
โดย แม่น
โดยสบาย
อแล้วคือนางคักนางแน่แท้ละบัดนี้เฮ้อ
เออนั่ง้
โอ ยตายตัดคลิปบ่อ้าวอ้าวมา
โดยโดยโดย
อันนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีทางน้องแก้วเพิ่นก่อนผู้อ้าโดยอีหล่าใช้ทางใดเข้าไปนั่งในเพิ่นบ่บ่ทาได้ฟีลอยู่บ่ฮือมานั่งพี่บ่นั่งพี่มาพี่มาอีหล่ามาเออเนาะทางสาวนวลพี่โอ
ล้นฟืนล้น้ไฟสิดะเนาะ
เออ นั่งล้วนพื้นล้วนไผพี่จังคักมามาฮึบเออ โอ้ โอ้ ใส่หัวใส่แคมาละบาดนี้เอ้าอีหล่าเอ้า เออ โอ้ เป็นไงอีหล่าบ่ได้มาหาแต่โดนเลยมีหยังอันนั้นน่ะเป็นหยังอะน่ะขาขี้แมงวัน ฮะ
เป็นหยัง ผัวยิก
เออ <laughs> เด้อโอ้คือใส่แขวงามแท้บัดนี้ฮะ
ส่งก็ส่งขาดตา
เงินบ่พอไปจักบ่
น เงินบ่พอไปซื้อรถ
หรือว่ายี่ห้อเพิ่นบ่
บ่แม่นเด้สามมุก
โดย
ฮะ
เพิ่นแต่งให้
เพิ่นแต่ง
ขาย ขายข้าวเปล่าดินเปล่าหนึ่ง
เออ <laughs>
บัตรส่งบัตร ราคามันแพงกว่านี้นะ
โอ
มานี่ก็เลยเพิ่นให้ส่งขาดมา
้ <laughs>
ยืมอยู่อีหล่ะเบิ่งอยู่
เว้าหยอกน้องเนาะ
หายเบิ่งอยู่ เออ
โอ้สไตล์วัยรุ่นเด้อว่าท่าเอ้ยนี่เห็นน่ะสไตล์วัย
ปาดเอาเองบ่น่ะ
บ่ เพิ่นแต่งให้
เพิ่นแต่งให้
เอ้ยสไตล์วัยรุ่นสไตล์วัยรุ่น
ไผแต่งให้น่ะ
ทางร้าน
ฮะ
ทางร้านแบบเราไป
เอ้ามันก็สิมีทรงมันเด้บ่ท่า
ไปให้เขาเจ้าแต่งให้
บ่มันมีทรงมันอยู่แล้ว
อืม สั่งมาแท้อยากได้ส่งขาดบัดนี้
เออ
ก็บ่อึดบ่อยากแหล้วอยากได้ส่งขาด
เออ แล้วเป็นจั่งใดอีหล่าบ่ได้มาเยี่ยมมาหาแต่โดนสบายดีอยู่บ่
โดย
เป็นแหน่บ่ได้ไปตัดอ้อยตัดแคบ่เดี๋ยวนี้
ไปอยู่ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ตัด
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ตัด
โดย
อ้อยเพิ่นอยากเบิดบ่
บ่ อ้อยเพิ่นออกบ่เบิด
ฮะ
อ้อยเพิ่นออกบ่เบิด
อ้อยเพิ่นออกบ่เบิดก็เลยบ่ได้ไปเนาะเออ
โดย โดย
เบิ่งหาบ่อนนั่งก่อนสาวมุกดาก็ได้
แจ้งอยู่บ่สามมุกบ่นี่
เตียงมีแต่ว่าบ่อยากนั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แจ้งอยู่บ่บ่นี่น่ะ
แจ้งหั้นแหละบ่ท่า
เสียงคนเก่าเด้อซั่น
อืมบ่เป็นหยังเนาะของข้อยบ่ได้เข้า
บ่บ่
เออ ก็เลยมื้อนี้อยู่เรือนบ่อีหล่ะ
โดย
ป๊าเพราะว่าเอื้อยมาเอื้อยก็เสี่ยงเดะนี่บ่รู้ว่าเจ้าสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะเพราะว่าเอื้อยติดต่อหาเจ้าบ่ได้เอื้อยก็เลยพางตายมานี่นะ
พอดีมาถึง หมอเจาะเนาะ
มาก็ยังดีที่ว่าโอ้โชคเข้าข้างอยู่เนาะ
ขอจักอยู่ก่อนน้องไปอยู่บุญแม่นบ่อีหล่ะ
โดยแล้วก็
แล้วเก่าได้อีหล่ะ
โอ้
เพิ่นหยุดตัดอ้อย
ไปไสเบิด แต่เก่าไปไสแต่เก่า
ไปตัดอ้อย
อืม
แต่น้อย
ตัดอ้อยไปทุกมื้อเลยบ่อีหล่ะ
โดย บางมื้อคันเมื่อยแรงก็บ่ได้ไป ไปหาหน่อไม้
อืม
สามมุกว่าแชตมาหาน้องแก้วก็ บ่ตอบบาดนี้
อา
อืม
จั่งใดเด้น้องแก้วเรานี่ว่าซั้นเนาะ
ลิ้นอยู่บ่โทรศัพท์น่ะ
ลิ้นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
อา
อื มหลายเครื่องดีซะนี่
เนาะ แชตว่าสะม้อยอยู่อ้าน้องแก้วไปไสเด้แบบมาเสี่ยงเบิ่งซื่อเนาะ
<laughs> โดย อืม
ย้อนว่าน้องเพิ่นบ่อยู่
โดย
อืม
เป็นไดล่ะข้าวน้ำซ้ำปลาเดี๋ยวนี้มีอยู่บ่มีอยู่มีกินอยู่บ่
โดย โตเจ้าซื้อมาก็ทันได้แกะ
ยังบ่ทันได้แกะ
แล้วก็โตเจ้าซื้อมาโตเฮ็ดเรือนนั้นก็ยังบ่ได้เบิด
อ๋อยังหลายอยู่ยังพอได้กินอยู่เนาะไสน้องนุ่งไปทางใดเบิดซะนี่
ผู้เพิ่นขึ้นมาแต่วัด
มาพี่บักหล่ามาพี่อยู่ มาพี่มากันเฮ็ดหยังนะ
อืม เจ้านอนเรือนกับไผซะนี่ล่ะ
นอนกับอ้าย เอื้อยเรามา อั่น อยู่บุญหั้นนะ เอื้อยเรามานอนนำ
โอ้ โอ้เอื้อยมานอนนำ
นอนเฮือนนี่
โดย
เอื้อยจะมามานอนนำมื้อนี้น่ะ
อืม
โดย เพิ่นมาลิ้นบุญนะเลยเพิ่นมาอยู่ได้สี่ห้ามื้อแล้ว
อืม มา มาบุญ โอ้ก็เลยมานอนอยู่พี่
โดย
โอ้โอ้โอ้เป็นจั่งใดแม่เจ้าได้ซะได้ไปเยี่ยมมาหาอยู่บ่พ่อกับแม่บ่ได้มา
พ่อก็มาอยู่
พ่อน่ะมาอยู่แต่แม่บ่ค่อยมา
อืม มาพี่มาพี่ไว้
โดย
อ
มาพี่
ื
อาทางน้องของน้องแก้วเพิ่นก็
ม่ โดย
โอ้
<laughs>
อ่าสำบายดีอยู่ล่ะ
เออ <laughs> น้องชายขี้อายแล้วว่าท่าเอ้ย
อ้าเฮ้ย หายแล้วเนาะ
เป็นจั่งใดเอื้อยบ่ได้มาหาคิดฮอดเอื้อยอยู่บ่คือสิมิดสม้อยแท้นี่หึ
บ่ได้มาหาแต่โดนเนาะ
คิดฮอดอยู่
เออคือบ่เห็นทักหาเอื้อยแหน่ซั้น
เราบ่กล้า
คิดฮอด อ้าวบ่กล้าแนวใดคิดฮอดก็สมมันก็ทักหาแหล้วเนาะ
เนาะ
บ่แม่นคนคิดฮอดนี่เนาะ
เราย้านเจ้าบ่ตอบ
อ้าเจ้าแชตยามใดเอื้อยบ่ตอบเนาะเอื้อยน่ะเป็นคนใส่ใจแชตคือหยังนี่ว้า <laughs> เด้อเอ้าก็เว้าแท้ได้เนาะอาเพราะว่า
เราบ่ได้มาหาน้องเพิ่นนี่ก็โอ้ยน้องน้องแก้ว
ตั้งแต่อ่าวลาวอิหยังเมืองคนเขา <laughs> แม่นบ่
เมื่อคนข่าวบ่น้องแก้ว แม่นบ่
โดย
โอ้
ประมาณจักเดือนแล้วบ่เราบ่ได้มาสามกนี่
หึ
ประมาณ
โอ้เดือนสองเดือนได้ได้จักเนาะน้องแก้ว
เดือนกว่าบ่น้องแก้ว
เดือนกว่าเนาะประมาณนี้เออ
โดย
เดือนกว่าประมาณ
แต่โดนเติบแล้ว
ประมาณนี้แหละ
ข้อยมาข้อยก็รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาขึ้นกว่าเก่าได้ว่าห่าเอ้ยหากแปลกอยู่หากคือว่ามีแบบเศร้าๆในใจบ่อีหล่ะบ่มีความเศร้าบ่หรือเป็นแนวใดหรือว่าหากะตื่นนอนบ่นี่หึฮะ
บ่รู้
บ่รู้
โดย
โอ้เบิ่งคือเศร้าแท้ซอกเนาะ
ข้อยว่ามาบัดนี้รู้สึกว่าน้องแก้วใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเลยสามก
เออ <laughs> ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่
แม่น
โอ้เอ้านับมื้อแล้วบ่ท่าเอ้ย
คือว่าใหญ่ ขึ้น แม่น
อืม
บ่าวถากับสมุกมาปานนี้เอาผัว
<laughs>
อย่าพา
บ่
ยังอยู่บ่
วเด้ออีหล่าเอ้ยอย่าพาวเด้อเนาะ
แล้วมีผู้บ่าวแล้วบ่นี่หึโอ้ยจักว่าเปิดใจหาผู้บ่าวแล้วไปจักอันนี้
ว่า อย่าพาวเด้อเนาะเพราะว่า
<laughs>
ให้อายุใหญ่กว่านี้ก่อนจักปีแล้วอีหล่าเดี๋ยวนี้
วันที่สามสิบก็ฮอดสิบสี่ปี
สิบสี่ปีอืม
สามสิบเดือนนี้ โอ
สิบสี่ปี้แล้ว
เขาสิฮอดวันเกิดได้ได้ซะบัดนี้
แม่นๆอย่าพาวเด้ออีหล่าเด้อประมาณยามบ่ได้ให้ได้ประมาณยี่สิบเพราะว่าหยังบ่าวถาบอกไว้นะ
เพราะว่ายันคืออ้ายท้าบ่
แม่นย้านคืออ้ายนะเฮ้ย
เป็นได้ได้บ่ท้าเจ้า
เพราะว่าหยังสมมุติหนึ่งมาเราเอากันแต่ยังน้อยยังมันก็บ่คักในน่ะมันเด็กน้อย
อืมแบบคือข้อยกับเจ้านี่บ่
มันบ่เข้า มันบ่เข้าใจกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันเนาะ
เออ มวยปล้ำตลอดบ่
<laughs> ปั๊มปั๊มแนวอื่นเด้อข้อยสมุกเด้
<laughs> บ่เด้อ
<laughs>
อ้าวมันก็ปล้ำไปเบิดหั้นแหละเนาะ
เจ้าก็เว้าไปสมุกเนาะโด
<laughs> เอ
ย
อ้าวก็เอาเอาประสบการณ์ของเพิ่นอ่าแต่คราวเป็นบ่าวเนาะเพิ่นก็เอา
เว้าหยอกเว้าหัวกันไปนำ เราก็เลยเอามาบอกน้องๆ
บ่าวถาเพิ่นก็คนหนึ่งเนาะที่ว่าตอนนั้นก็เป็นผู้บ่าวเปิดใจมาแรงตอนนั้นเนาะ
โอ้โห
โอ้ขายขาดตั้งแต่อายุสิบห้าปีได้นี่พ่อแม่พี่น้อง
โดย
<laughs> ขายดีเด้อบ่าวถาเนาะ <laughs> เออ
โดย ก็เลยประมาณยี่สิบนี่ล่ะยังบ่ได้ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดยังยี่สิบสอง
เออ อืม
ยี่สิบห้าปีแฮ่งดี
<laughs>
โอ้ย
คือเดี๋ยวๆไปอ่าตัดอ้อยนี่ได้มื้อหนึ่งเท่าใดล่ะอือฮึ
ที่ก็ได้มื้อละร้อย ร้อยปลาย
โอ้เป็นแสนพู้นเดะนี่เนาะ
อืม
อืมโอเคอยู่โอเคดีได้อยู่ได้อยู่
หรือว่าน้องแก้วนี่ขยันเก่งเดะนี่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นไปตัดอ้อยหนาบมันคือบ่ดำปานใดสมุก
ฮะแม่นบ่ถ้าเบิ่งดีๆดู
อืม อ้อยทั่งไปจักบ่อีหล่ะ
แม่นบ่เป็นหยังอันนั้นน่ะ
จัก
อ้าวคือเป็นแป้วเอ้ยคิดว่าเจ้าขาขี้แมงวัน
อย่าอย่าไปจิกมันเนาะ
บ่แม่นบ่ขาขี้แมงวันนึกว่าขาขี้แมงวันบ่
ไม่ถึก
อืมข้อยรู้สึกว่าหน้าเศร้าๆเด้บ่ท่าเป็นแนวใดฮึหรือหากะตื่นแต่นอนบ่
เป็นหยังอีหล่ะ
ฮะเป็นหยังฮึเออบ่มีหยังแม่นบ่
โดย
ฮะมีหยังก็เล่าให้เอื้อยฟังแหน่เด้ออาโดนเด้อสิได้มาพบมาพ้อกันนี่
แม่นๆหรือว่า
เออ
โดนเติบได้นี่เนาะสมุก
โดย
เพื่อสิได้มาพ้อกันเนาะ
โดยเอ้าบ่ท่าไปเอาอันของฝากของต้อนมาให้น้องเพิ่นดูมาให้น้องเพิ่นเบิ่งดูมีหยังแหน่น่ะ
ไข่เป็นหยังเบิดแล้วบ่อีหล่ะที่บ่พาซื้อ
กับข้าวกับน้ำ
ที่น่ะ ยังอยู่บ่
โอ้ยสิเหลือบ่บ่ท่า
เบิดแล้วบ่
หากะเบิดมื้อวานนี้
หากเบิดวานนี่มาสมุก
ป๊าตะกี้หั้นใด
ไข่ยังเหลือสี่หน่วย
ป๊าเอาซะ
โดนเติบอยู่ได
ของแซ่บนี่ล่ะเอ้ยโดยอ่ะเบิ่งดูมีหยังแหน่
มือคอย
เออกระปุกขนมเราคือเก่าแกะบ่ได้บ่ท่าให้เป็นขนมเนาะอ่ากาทุเรียนปะเจ้ออยู่
เบิ่งหยังน่ะเบิ่งแก้ดูอีหล่ะ เป็นขนมกล่อง ขนมทุเรียนนี่ล่ะเอ้ยน่ะ
เออ
กุญแจ
อืมกระแจ
นั่นคักได้นั่นนั่นเป็นพวงกระแจน่ะแกะเบิ่งดูพวงกระแจน่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเห็นอ่าน้องแก้วอิหยังลืมกระแจนะบ่ท่าบ่มีพวงกระแจเนาะก็เลยจัดทั้งหมากทั้งอันนี้มาให้เลยป๊าโธ่เดืองเตื้อมอยู่แท้นี่ป๊าโธ่
อืม โดย อื ม เจ้าจื้อรถใหญ่เดิมเสื่อมรถเดียวไปอะ
อ้าเบิ่งดูให้หล่ากายังอะน่ะคือตุเต้นอยู่แท้อะน่ะโอ้บ่ท่างามแท้เนาะ
อืมเมื่อหาน้องแก้วเอาขึ้นด้วยล่ะ
โอ้มาเบิ่งดูหาเบิ่งดูหาป๊าโธ่พวงกระแจคือคักแท้
งามเลยสมมุติเลย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เติมอยู่เนาะ
สีหยังอันนี้โอ้มีเบอร์โทรอีกเด้แกมโชคแกมลาภจักนี่บ่ท่าเอ้ยพู้
เด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งสมมุติ
โอ้
อืม
งามเด้เนาะ
โดย คักเป็นหยังเนาะ
คักบ่ว่าท่า
อืม
แล้วก็มีอิหยังอีกบัดนี้หมึกหอยของแซ่บของอร่อยเราคือเก่า
เอาอีหล่ะ
โอ้ <laughs>
กินมึงอยู่กินมึงอยู่แซ่บบ่
เออ โอ้ยอย่ามือยังบ่ทันล้างเจ้าก็ได้
มือยังบ่ทันล้างบ่
ก็คือสิแซ่บอยู่เนาะเพราะว่าเคยกินเรื่อยอยู่บ่แม่นสองเทื่อสามเทื่อแล้วไปจักเนาะรู้สึกว่าเนาะเอามาให้น้องเพิ่นตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นของฝากของต้อนทางลุงหมอคือเก่าเด้ออีหล่าเนาะที่ว่าเพิ่น
โดย
อ่าเคยส่งเคยยื่นอ่าเป็นกับข้าวกับน้ำเนาะหรือว่าอันนี้แหละ
โอ้ย
อ่าของฝากมาแต่ไทยเนาะแต่ละเทื่อ
แม่นแม่น
เออ
จั่งใดนอนเรือนนอนซานนอนม่วนบ่อีหล่ะฮอดยามหนาวแล้วนี่
ม่วน
ม่วน
อุ่นบ่
อุ่น
บ่บ่ได้ก่อยบ่ สมอยอยู่บ่ติ
อืม
โดย
เออดีแล้วดีแล้วเนาะ
ทางอันนั้นกับพี่ล่ะ ทางอันเอื้อยเจ้าก็นอนนำกับเจ้าบ่
บ่
นอนห้องพี่ อ้าวนอนกันสี่คนบ่ห้องนี้น่ะ
โดย
โอ้ เพิ่นมาบุญก็เลยมานอนพี่
น้องแก้วนอนผู้เดียว
<laughs>
<laughs> อิสระห้องเพิ่น
โอ้ย
โอ้เป็นแนวใดรถถีบรถอันนั้นเราเดี๋ยวนี้ ขี่สะดวกสบายอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
มีแต่น้อง
มีแต่น้อง
อืม
ข้อยรู้สึกว่าอ่ามันออก <laughs> อยู่ทางใดเลยรถถีบอ้าวคือล้มไปแง่งแนวนั้นน่ะนะฮะ
ไผเฮ็ดเอาอ่านออกน้องแก้ว บ่อีหล่ะ
น้อง
บ่อีล่ะ
ไผเฮ็ดอ่านออกนะ
เรา น้องเรา
โอ้สิอ่านมันอยู่ไสคือบ่ค้ำไว้ซะน่ะ
โอ้
คือปะไว้เป็นแง่งปานนั้น
น้องเราขี่มาเมื่อกี้
เออใช่อ่านมันน่ะบักล่ะ
อ้าวขี่มาแล้วก็ค้ำไว้ตัวเนาะไปนอนไว้ซั้นมันเพไวเดะหั้น
คือเฮ็ดออก คือบ่เอาใส่
เออ
นอนเฮีย
น็อตมันเหี่ย
อ้าวขี่จนน็อตออกอันนี้เฮ้ย
ก็เลยปะไปแนวนั้นเลย ป๊าโธ่
อ้าชิ่งอีดีนี่
อืม
เออ
<laughs> สายซิ่งบ่หรือสายยู้บัดนี้
อืม
<laughs>
ขี่น็อตจนเฮีย
เป็นแนวใดน้ำในพื้นไผเจ้าอีหล่ะใช้อันนั้นโอเคอยู่บ่
โดย
โอ้โอ้ๆถือว่าดีขึ้นอยู่เนาะเออสะดวกสบายกว่าเก่าแม่นบ่
โดย โดย
โอ้ ห้องนี่ก็ข้อยเบิ่งนี่คือสิบ่อยากตื่นพู้นแหล้วข้อยเบิ่งยามหนาวซี้เนาะ
แม่นๆนอนนี่อุ่นบ่ต้องห่วงสมุกเอ้ยนอน
คือสิอุ่นซุยๆแล้วข้อยเบิ่งนี่เนาะ เออ
อุ่นคักปานหยังแหละเบิ่ง
โดย
ตารางให้นี่คือ
โอ้ย โดยโดย
<laughs> โดย
อืม
เออ เรือนครัวเรือนหยังก็คือสะดวกสบายขึ้นแล้วบ่อีหล่านี่
โดย
น้องเด้น้องยังไปเผาถ่านอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
อืม
ที่กับมีแต่ไปหาก้านมัน
โอ้ไปก้านแล้วบัดนี้
โดย
โอ้แสดงว่าน้องเพิ่นดุหมั่นหาอยู่หากินเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ช่วงนี้ แม่นช่วงนี้ต้องไปก้าน
โอ
ก้านนี่ไปก้านหยังน้องแก้ว
้
หนูบางทีก็เครียด
ก้านเขียด
เครียด
โดย
เจ้าบ่ได้ไปบ่เจ้า
อืม
อืมเอื้อยแบบไปตัดอ้อยเนาะ
เอื้อยตัดอ้อย
น้องเป็นคนไปหากิน
แล้วมีมีอันน่ะอันนั้นอยู่บ่อ้ายเด้ซะไปทางใดไปหาเงินช่วยกันอยู่บ่
บ่ เพิ่นบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดย
อืม แล้วไผสิหาเงินช่วยเจ้าน่ะอีหล่ะมีแต่เจ้าผู้เดียวติ
โดย
โอ้ มีแต่น้องแก้วผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็คือเรื่องการร่ำการเรียนนี่คือแบบอย่าเลย
โดย
บ่ได้ไปเลยเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดทางอ่า
คือสิหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นได้ติดต่อมาอยู่บ่อีหล่ะได้โทรได้มาอยู่บ่
โทรทุกมื้อ
อืม
ทุกมื้อเลย
โดย
โอ้อาดีแล้วเนาะเพิ่นก็ยังบ่ปะบ่ถิ้มเนาะเพิ่นก็ยังเบิ่งยังแยงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นจั่งใดกับน้องนุ่นยังไปหามาแว่กันอยู่บ่อีหล่ะฮะ <laughs> ไปอยู่แม่นบ่
โดย
โอ้เพราะเราก็บ่ได้เข้ามาแต่โดนเนาะคือว่าเรื่องเรือนเรื่องชานเนาะทางนั้นก็เนาะ
โดย
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้วว่าซั้นอืมอ่าดีแล้วเนาะก็ถือว่าช่วงที่เอื้อยบ่ได้เข้ามานี่บ่ได้มีปัญหาหยังบ่อีหล่ะโอเคราบรื่นดีแม่นบ่
โดย
อืมอ้ามีหยังก็เว้าได้เด้อ
เว้าแรงๆอีเด้ออีหล่าเด้อน้องอันบ่ถาคือว่ารู้สึกว่าน้องแก้วคือสิเมื่อยบ่อีหล่ะบ่เมื่อยบ่
เป็นแนวใดฮึรู้สึกว่ามีหยังจักอย่างเด้อข้อยเบิ่งนี่เนาะอืมเจ้าบ่มีไมค์เจ้าหยับเข้าไปอีกก็ได้บ่าวถาเอ้ยเวลาข้อยมีไมค์เด้เว้าค่อยส่ำใดข้อยก็ได้ยินเดะ
มึงเนาะ เอาเอายับเข้าอีกก่อนนะเนาะ โอ้ย แก้วเพิ่นเว้าอยากเว้าค่อยหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
อา
อืมเป็นจั่งใดอีหล่ะคือเศร้าแท้เอ้ยยังติดตามอยู่เลยนี่ฮึยัง
จัก
ยังคิดอยู่เลยหรือว่าเป็นสไตล์นี้บ่เออแบบบ่ได้มีหยังบ่
หรือว่าเพิ่นเปลี่ยนซะมุกเอ้ย
ฮะ
หรือว่าสิใหญ่เป็นสาวบ่
<laughs> ใหญ่เป็นสาวแล้วบ่อยากเว้าอยากปากบ่โอ๊ยตาย
เปลี่ยนใหม่ เนาะ
ไปใส่แข้วแต่โดนแล้วบ่หั้นน่ะอีหล่ะ
ก็ยังบ่ได้โดนปานใด
ใส่ได้จักมื้อล่ะใส่เท่าใดนั่นน่ะ
อืม
ประมาณทิศหนึ่งสองทิศ
โอ
เท่าไร้ใส่นั่นล่ะ
แสนห้า
ฮะ
แสนห้า
โอ้
แสนห้าอาใส่ของอย่างอันนะสม
อย่าไปใส่โดนหลายเด้อโดนหลายย้านเวลาเจ้ากินของร้อนแล้วย้านมันอันอิหยังละลายของยางลงไปมันบ่แม่นของแท้เนาะย้านย้านอันตราย
เป็นเป็นมะเร็งนี่ล่ะ เป็นมะเร็ง อันตรายเด้เนาะ
อ่าคันใส่ก็อ่า
อืม
ถอดออกได้บ่อีหล่ะ
ต้องไปถอดอยู่ร้านใด
อืม เราถอด คันเราถอดก็ถอดออกเลย
ได้เด้สมมุติว่าถอดออกถอดเข้าก็ได้บ่
แม่น มันบ่ได้มันบ่แม่นเทรนเนอร์อะเทรนเนอร์หรืออิหยัง
บ่
อ๋อ
เออ
เนาะ
มีแต่ว่าคันเราเอาออกแล้วก็เอาออกเลย
แม่นๆ
บ่ใส่เลยอืม
เพราะว่าใส่นี่แบบเรากินความร้อนความหยังอันตรายเด้เนาะ
อืม
มันสิเฮ็ดให้เราเป็นมะเร็งว่าซั้นซะ
อืมอ้าวก็ถือว่าช่วงนี้ก็น้องแก้วเพิ่นก็ดีขึ้นหลายอย่างแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
ไคกว่าแต่กี้เนาะเออนำเรือนนำชานก็คือสิบ่เป็นห่วงเป็นใยแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำก็เป็นจั่งใดมีอ่าทางอ้ายไปหาช่วยอยู่บ่
โดย เพิ่นก็ที่เพิ่นก็ไปไปก้านเขียด
อืมมีอยู่บ่ล่ะเขียดน่ะ
ก็ได้พอกินอยู่
เออเออๆๆ
เขียดหยังอีหล่ะเขียด
เขียดมุ้ง
เขียดหมู่
โดย
โอ้ไปก้านกับน้องนำบ่
บ่ไปน้องเราก็ไปกับหมู่
โอ
ที่อ้ายเราก็ไปผู้เดียว
้ โดยว้าเป็นจั่งใดได้ของฝากของต้อนนี่ดีใจอยู่บ่นี่ฮึ
ดีใจ
เออคิดอยู่บ่ว่าเอื้อยสิมาหามื้อนี้ฮะ
โอ้
บ่
บ่
โอ้
เจ้ามาแต่เพิ่นอยู่ไสสมก
โทรเรือน
เอาเฮือ
ก็เอิ้นหาน้องแก้วน้องแก้วข้อยกำลังว่าสิเมือว่ะ
อืม
โพโลเพเลออกมาบาดนี้
บ่
โอ้ข้อยคิดว่าน้องเพิ่นบ่อยู่เรือืนเนาะ
อ ม น้องแก้วนอนบ่ตอนนั้นอีหล่ะ
บ่เบิ่งโทรศัพท์
บ่สบายบ่ฮะแต่ว่านอนซื่อๆ
บ่
อืม
โดย
โอ้ย้านว่าบ่สบายเนาะ
อืม
โอ้คือว่าแหละเราก็บ่ได้อันนั้นหยังเนาะ
แม่น
ก็เลยอยู่เรือนเพราะว่าอันนี้ก็อยู่นี่ก็ญ้อนเรื่องบุญแม่นบ่คันบ่มีบุญก็บ่ได้อยู่แม่นบ่ล่ะต้องไปทุกมื้อเลยเนาะ
โดย
เพิ่นมารับบ่อีหล่ะแต่ละมื้
บ่ย่างไปบางทีก็ขี่รถ
อย่างไป
โดย
ไกลบ่
ใกล้บ้าน
อืม
ใกล้บ้าน
ใกล้ๆหนึ่งโอ้ไคอยู่สาย้านว่ามันไกลเนาะป๊าคันย่างนี่พอแรงเด้เนาะ
อืม แม่นเป็นอ้อยบริษัทบ่อีหล่ะ
บ่ อ้อยคนลาว
อ๋อคนลาวโอ
อืม
โดย
้
เพิ่นจ้างตัดนี่ตัดเท่าไหร่ล่ะ
มัดละพัน
พันถ้วนเลยบ่
มันละพัน
โดย
โอ
ร้อยมัด้ก็แสนหนึ่ง
มัดหนึ่งมีจักมีจักลำอีหล่ะ
เพิ่นให้ใช้สิบเอ็ดสิบสอง
เออเออๆก็อันนั้นอยู่เนาะ
สิบเอ็ดสิบสองลำหนึ่งสิบสมมุติใส่มันเนาะสมมุติ
อืม
ใส่สิบเอ็ดสิบสองสิบสองลำเนาะ
โดย โดย
ร้อยมัดก็แสนหนึ่งอืมเคยบ่อีหล่ะไร่แสนปลาย
เคย
โอ้คันแล้วแล้วแต่เราขยันเนาะคันเราขยันก็ได้อยู่เนาะ
อืม
โดย
เออเออ
คือว่าไร่สูงสุด
เออ
ที่ก็ตัดเข้ากันกับหมู่
อืมเคยตัดเข้ากันอยู่บ่
อืม
เคย
โอ้โอ้ตัดแล้วก็มัดให้เพิ่นนำบ่
โดย
โอ้อ้อยนี่เป็นอ้อยลิบหรือว่าอ้อยไผไหม้ล่ะ
อ้อยดิบ อ้อยพันธุ์
อ้อยดิบ
อ้อยสาง
อืม
อ
อ้อยืสางเอา
ม
โดย
อือๆๆ
ตอนเราไปตัดตอนนั้นน่ะอ้อยพันธุ์
อืม
เราไปตัดอ้อยสาง
โอ้โอ้ๆอาดีแล้วเนาะ
เพิ่นบ่ได้จูดบ่อีหล่ะ
เพิ่นบ่ได้จูด
โอ
นอก้จากแบบไฟมันลามหรืออิหยังนะแบบมีคนลักจูด
อืมอืมๆอาดีแล้วก็ถือว่าอ่าเรามาช่วงนี้ก็ถือว่าน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังแล้วเนาะคือว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่างเนาะ
อืม แม่น
โดย
โดยเอาก่อนอื่นก็อ่าเดี๋ยวสิลืมเนาะก็ให้ทางน้องแก้วขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่แหน่เด้ออีหล่าเนาะที่ว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงแล้วก็คอยยังส่งยังยื่นแนวอยู่แนวกินตลอดเนาะ
แม่
โดย
น
ขอให้ลุงหมออยู่ดีมีแรงเด้อ
อัน
ที่ฝากขนมแล้วก็พวงกุญแจแล้วก็อิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง
ปลาหมึกเนาะ
ที่เพิ่นช่วยน้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญหลั่งมาหลั่งมาเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
สาธุเนาะ
โอ้ เนาะ
อ่ะก็ดีมุกดีใจหลายแล้วเนาะส่ำนี้ก็
แม่น
อ่ะบัดนี้ก็จั่งใดก็มีแต่ว่าทางเอื้อยก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อเนาะมีแต่มื้อหน้าเอื้อยก็สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เนาะ
โดย
โอ้ยมีหยังก็แชตมาหาพวกอ้ายพวกเอื้อยได้เด้ออีหล่าเด้อ
โดย โดยบ่ต้องเกรงใจเด้อให้คิดฮอดก็แชตหาเนาะบ่
โดย
แม่
ท่าโดย
นๆ
มีแต่มื้อหน้าเนาะบ่ท่าคันเราได้เข้ามาก็สิมาเยี่ยมมาหาคือเก่าเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยมีแต่มื้อนี้เอื้อยก็สิได้กลับป่าก่อนเพราะว่านี่ก็เวลาค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะเราก็หลายบ่อนไปแหน่มื้อนี้เนาะโดยอ้าสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีอีหล่า
แม่น โดยสบาย
สบายดี
โดย
ดีล่ะ
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็ขอบุญขอบคุณทางลุงหมอเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นยังฮักยังแพงน้องแก้วแล้วก็ส่งเงินตลอดเนาะโดยอ้าก็ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้
หนึ่งสองสาม
สมความ มุ่งมา่ปรารถนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอเค
เนาะโดยอ้าสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี